ง สาม ไป
ไปแล้วครับ พามาจูดโคมไฟครับ อภินันทนาการจากผู้พันครับ เราซื้อมาจักอันวัน
ซื้อมา 400 บาท
400 บาทครับ
12 อันนะครับ
12 อัน อันละ อันละ
สามอัน 100
บ่
ไฟว่าไฟเหี้ย
นี่ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว
แล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มาดู
เอาดีๆ นะ เอาดีๆ นะ
เขาเขียนกันไว้ เขาสวนลวดเขาไว้
อ่ะ นี่การตั้ง
กำลังครับ กำลัง กำลัง
โอ้ย มากันเลย โอ้ย บอกข้ารู้ได้ไหม มันเข้มนะ ฮะ ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว
ถ่ายคลิปก็บ่ต้องยิ้มก็ได้นะคะ
ใกล้แล้วเลย
ไปแล้ว
ใกล้แล้วครับ ใกล้จะขึ้นแล้ว
จับพุ่น
เอาจับไว้ จับไว้ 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 เออ จับมาพี่ จับมาพี่ จับมาพี่
อ่ะ ขึ้นบ่บัด หนึ่ง สอง สาม ไป
ไปแล้วครับ ดอกแรก เออ แจ๋วอ่ะ
ไปยวดมันก็ถืออย่างนี้
เอาอย่างเจ้าน้อยให้มันตึงไอ้นี่เฮ็ด
มันยังว่าเทียบยังคือมือสั่นแท้เดี๋ยวนี้
บ่ได้ถอน บ่ได้ถอน
ไปแล้วลำที่สองครับ โอ้ ลำที่สามขึ้นไปพุ่น ไปแล้วลำที่สามครับ นี่สี่ครับ ลำที่สี่ขึ้นไปอีกแล้ว
ถ้าแม่นพญาทิตย์ใส่หล่อนะ
เสียจิตรวมเลย อยากได้จัก
ไปวัดแม่วัดลวดแบบแน่น
อย่า โอ้ได้ อันนี้บน ขึ้นมา ขึ้นมา ลงไป
<laughs>
ขึ้นมา ขึ้นมา
ลงไป เอ้า เว้ย
ขึ้นมา
โอ้ย ยังอุทิศแซงเว้ย โอ้ย ยังอุทิศแซงเลย มา แม่ สวยเลยครับ ดอกนี้ โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็บอกลงมาที่ไหน อาจารย์เริ่ม
เจ้าเก่งอยู่บ่ ฮะ เจ้าเก่งอยู่บ่ บอกลงมา
นี่ จงลงมา จงมา จงมา จงมา
โอ้ย
จงมาคือเก่า
เสียกัน เสียไฟขึ้นฟ้าก็ได้ โอ้ เก่งคัก
ท่านคอยบอกมันลงมา ลงมาอีหลี ว่าสิว่า โอ้ย อาจารย์ ว่าสิว่าอีก
อาจารย์ลืมเลย